ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เคยประสบพบเจอปัญหาแบบผมไหมฮะ กรรไกรตัดกิ่งนะครับ แบบนี้ฮะ ไม่คมนะครับ แบบเนี้ยไม่คม เดี๋ยวเรามาทำกันนะฮะ ว่าจะทำให้มันคมยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่นะครับก็จะใช้กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายเบอร์นะครับ เบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับ นะครับ เบอร์สามร้อยยี่สิบเนี่ยสามร้อยยี่สิบนะครับ เขาใช้ปกติเขาใช้กันก็เบอร์สามร้อยยี่สิบถึงเบอร์สี่ร้อยนะครับ วิธีการทำนะครับ เนี่ยผมก็จะมีไม้บรรทัดนะครับ มาวัดก่อนเลยว่าจะขนาดไหนดี ฮึบฮึบอืม เนี่ยเอาสักขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ขนาดเนี้ย นี่ครับขนาดนี้กำลังพอดีนะครับ แล้วก็ผมก็จะกรีดนะครับ กรีดมา กรีดตัวนี้ง่ายๆครับ เพราะเพราะกระดาษกระดาษทรายเนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ย ง่ายมากครับ แค่นี้ก็ออกแล้วฮะ ง่ายไหมครับ เดี๋ยวดูนะฮะ เราใช้แค่ครึ่งเดียวพอนะอย่าไปใช้เยอะ ทำไมถึงไม่ใช้เยอะรู้ไหมฮะมันเปลือง นะครับ มันเปลืองนะครับผม แล้วก็ นี่ฮะใส่กับ ไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็พับลงอย่างนี้นะครับ พับลงอย่างนี้ พอได้ลักษณะนี้แล้วปุ๊บนะครับ ผมมีตัวช่วยอย่างหนึ่งคือแล็กซิน นะครับ ก็ออกมาเลยนะฮะ ผมก็จะติดไว้นะครับ ในลักษณะนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะแล้วก็ยังไม่แน่นพอนะฮะ ติดไว้อีกลักษณะนี้นะครับ เสร็จปุ๊บด้านนี้นะฮะ เราก็จะได้ด้านที่เอาไว้ตะไบแล้วนะครับ แล้วก็กรรไกรตัดกิ่งของเรานะฮะ ที่มันไม่คมเนี่ย นะครับ สังเกตดูง่ายๆครับ ด้านคมนะครับ มันจะอยู่ด้านนี้นะฮะ ด้านที่มันนูนๆ ถ้าด้านเรียบเนี่ยไม่ต้องรับนะครับ เรารับด้านนี้นะฮะ ด้านคม แค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับ เดี๋ยวคอยดูกันครับ รับง่ายๆเลย ถูนะครับ ถูข้างหน้า นะฮะ นี่นะครับ หรือใครจะถูแบบนี้ก็ได้ฮะ แล้วแต่ฮะ แต่ผมชอบถูแบบนี้ ถูไปข้างหน้า เพราะว่าคมมันจะได้ คมแบบจัดๆนะครับ หรือว่าคมแบบ คมกิ๊บอะนะ ถ้าใครไม่มีไม้บรรทัดเหล็กก็ใช้อย่างอื่นที่มันเป็นแบนก็ได้นะครับ นี่ฮะ มาแล้วครับ คมเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ คมมาแล้วครับท่านผู้ชมดูฮะ สังเกตดูครับคมมานะครับเป็นไงครับเป็นประกายไหมเงาเนาะ เดี๋ยวมาลองกันเลยลองตัดกิ่งดู นะครับดูนะครับ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยง่ายจังนะฮะ อุ๊ยง่ายจังแค่นี้เราก็ได้กรรไกรตัดกิ่งที่คมเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับแก้ไขได้ง่ายๆด้วยแค่กระดาษทรายนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ